สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันแบบเห็นหน้าอีกแล้วเนาะวันนี้พี่จะพามาดูโจทย์เรื่อง Cable ค่ะ โจทย์บอกว่าถ้า Cable สามารถรับแรงดึงสูงสุดในเส้นเชือกได้ 120,000 ปอนด์นะคะ และในขณะที่มันกำลังรับแรงดึงสูงสุดเนี่ย จุดต่ำสุดจะมีแรงดึงในเส้นเชือก 93,750 ปอนด์ค่ะ ถ้า Cable มีความยาวช่วง 100 ฟุตเนาะให้หาน้ำหนักกระจายสม่ำเสมอสูงสุดที่ Cable สามารถรับได้นะคะ และเมื่อ Cable รับน้ำหนักกระจายสม่ำเสมอค่านั้นแล้วเนี่ยระยะจมสูงสุดมีค่าเท่าไหร่เนาะ อ่ะพี่ก็ขออนุญาต list สิ่งที่โจทย์บอกเนาะ โจทย์บอกว่า Tmax นะคะมีค่าเท่ากับ 120,000 ปอนด์ ความยาวช่วงเนาะแทนด้วยตัวแปร L ค่ะ มีค่าเท่ากับ 100 ฟุต โอเค ต้องการให้เราหา W กับH ระยะจมสูงสุดเนาะ เมื่อเห็นโจทย์เรื่อง Cable ค่ะ ขั้นแรกเราต้องตั้งแกนอ้างอิงที่จุดต่ำสุดของ Cable ก่อน กำหนดให้ระดับนี้เป็น0เนาะ ขึ้นเป็นบวกกับขวาเป็นบวกแล้วกันค่ะ กรณีนี้นะคะ Cable เป็นชนิด parabolic cable เนาะ แล้วก็ณจุด A และจุด B อยู่ที่ระดับเดียวกันนะคะ ถ้าพี่ตั้งสมการค่ะ sigma Fy เท่ากับ 0 รวมทั้ง sigma moment รอบจุด A หรือ B ก็ได้เท่ากับ 0 พี่จะได้สมการนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือ reaction ที่จุด A กับจุด B นะคะ ที่ปลาย Cable V นี่มาจาก vertical เนาะ ส่วน H มาจาก horizontal นะคะ โอเค แล้วก็ถ้าพี่ใช้สมการ sigma fx เท่ากับ 0 ค่ะ ร่วมกับการตัด section พี่จะได้อีกสมการหนึ่งว่า RAH ค่ะ มีค่าเท่ากับ RBH มีค่าเท่ากับ WL ยกกำลังสองหารด้วย 8H เนาะ สองสูตรนี้จริงๆ น้องๆ ต้องแสดงที่มาของสองสูตรนี้ด้วยนะคะ แต่เนื่องจากวิธีทำเหมือนกับข้อที่พี่เคยทำไปก่อนหน้านี้เนาะ หัวข้อ 02 Cable นะคะ เดี๋ยวพี่จะแปะ description ไว้ด้านล่าง น้องๆ สามารถย้อนกลับไปดูวิธีทำได้นะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ ข้อนี้พี่ขอยกสูตรมาเลย โอเคคำว่า T maximum ใน Cable หมายความว่ายังไง ณ จุดต่างๆของ Cable อะค่ะ จะมีแรง tension เนาะในแนวเดียวกันกับแนวของ Cable ซึ่ง tension แต่ละจุดเนี่ยจะมีค่าไม่เท่ากันนะคะ โดย parabolic cable เนี่ยมันจะมีสูตรอยู่เนาะว่า T max ไม่ใช่สิ มีสูตรอยู่ว่า T เท่ากับ root นะคะ T 0ยกกำลังสองบวก W กำลังสอง x ยกกำลังสองอ่ะ ตรงนี้ใส่ root ไว้ด้วยนะ ซึ่ง T 0เนี่ยคือ T ในแนวแกนนอนของ Cable ใช่ไหมคะ ทุกๆ จุดเนี่ยจะมีค่าเท่ากันหมดนะ ตรงนี้ก็เท่ากันหมด W ค่ะ ก็คือเท่ากันทั้งเส้น Cable จะมีระยะ x ตรงนี้ค่ะ คือระยะตรงนี้ที่วัดจากจุดอ้างอิงมาถึงจุดใดๆบน Cable ถ้ายิ่งระยะ x มากเท่าไหร่หมายความว่า Cable ค่ะ จะยิ่งมีแรงตึงเชือกมากขึ้นเท่านั้นเนาะ ดังนั้นค่ะ Cable เส้นนี้จุดที่มีระยะ x มากที่สุดเนาะหรือจุดที่จะเกิด tension สูงสุดเนี่ยจะเป็นจุด A และจุด B นะคะณจุด A และจุด B ก็จะมีแรงในแนวแกน x กับแกน y ใช่ไหม ซึ่งสองแรงเนี้ยรวมกันค่ะ จะได้แรง T ณจุด A เนาะ พี่ก็ขอเขียนใหม่ ขออนุญาตใช้ T เป็น T max เลยเนาะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าจุด A เนี่ยจะเกิด T ที่มีค่าสูงสุดนะคะ ก็ต้องใช้แรงในแนวแกน y ค่ะ บวกแรงในแนวแกน x ยกกำลังสองบวกกันเนาะ อ่ะ ประโยคนี้ค่ะ เขาบอกเราว่าจุดต่ำสุดมีแรงดึงในเส้นเชือกเท่ากับเท่านี้ เราจะรู้ว่านะจุดต่ำสุดของ Cable อะค่ะ จะไม่มีแรงในแนวแกน y เนาะ จะมีแรงในแนวแกน x อย่างเดียว โดยแรงนี้เขาจะถูกเรียกว่า T0 นะคะ ซึ่ง T0 ที่อยู่ณจุดต่ำสุดเนี่ย จะมีค่าเท่ากับแรงในแนวแกน x ในทุกๆ จุดของ Cable ด้วย ก็คือจุดนี้ก็จะมีแกน x กับแกน y ใช่ไหมคะ แกน x ตรงนี้ก็จะเป็น T0 ด้วย เช่นเดียวกันกับจุด A ค่ะ ตรงนี้ก็จะต้องเป็น T0 เนาะ เดี๋ยวพี่พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ RAH ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ T0 ซึ่งโจทย์เนี่ยได้บอกเรามาแล้ว อ่ะ พี่ก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ ไม่ใช่สิ ตรงนี้ก็คือ RAH เนาะ เพราะฉะนั้นตัวแปรจะต้องเหลือเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือ RAV หน้าจอดีเลย์เล็กน้อยนะ พี่ขออภัยด้วย แก้สมการปกติเลยค่ะ พี่ก็จะยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการนะ เราก็จะได้ค่าของ RAV นะคะ หรือ reaction ณจุด A ที่เป็นแนวตั้งออกมาเนาะ จากสูตรนี้ค่ะ เรารู้ว่า RAV มีค่าเท่ากับ WL ส่วน 2พี่ก็จัดรูปสมการนะคะ จะได้ว่า W ค่ะ มีค่าเท่ากับ 2 RAV หารด้วย L เนาะเขาอยากได้ W ที่มีค่าสูงสุดนะคะ ลองดูรูปสมการค่ะ ยิ่ง reaction ณจุด A มีค่ามากขึ้นเท่าไหร่ W ก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นเนาะ ดังนั้นพี่จะแทนค่า RAV ตรงนี้ค่ะ ด้วยแรงในแนวตั้งสูงสุดที่ Cable สามารถรับได้ก็คือตรงนี้ หารด้วยความยาวช่วงค่ะ คือ 100 ฟุต เราจะได้ค่า W นะคะ ออกมาเท่านี้ หน่วยก็เป็นปอนด์ต่อฟุตเนาะ แรงต่อความยาว เรียบร้อยค่ะคำตอบที่ 1 ของเรา ต่อไปค่ะ หาระยะจมเมื่อ W มีค่าเท่ากับเท่านี้เนาะ เราก็จะเอาสูตรนี้มาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ จัดรูปสมการ เราก็แทนค่าเข้าไปค่ะ กดเครื่องคิดเลขนะคะ เราจะได้ค่า h ออกมาเท่ากับ 19.975 ฟุตค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ โอเค เราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วเนาะสองข้อของเรา เรียบร้อยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ